มาเฟียเย็นชาที่แปลว่าสามีคลั่งรัก เขียนโดยอิสระแอนชน
นิยายเรื่องนี้เหมาะกับผู้อ่านที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
ตอนที่ 7 ที่มาของความหงุดหงิด ตัวอะไรสักอย่างเป็นก้อนกลมๆ ขยับยุกยิกมุดแขนมุดขาเข้ามาอยู่ใกล้ๆปลุกผมให้ตื่น ลูก้า รุดขอลูก้านอนด้วย เจ้าตัวเล็กพยายามมุดแทรกเข้ามาอยู่ตรงกลาง ระหว่างผมกับคุณคาวินที่นอนกอดกันอยู่บนโซฟาเฝ้าไข้ ถัดไปคือวิกเตอร์กับลูกน้อง ลูกสมุนบอดี้การ์ด 3-4 คน เข้ามายืนเรียงแถวหน้ากระดานเกะกะภายในห้องพักผู้ป่วยเด็ก มาสิ มานอนตรงนี้ให้พี่กอด ผมยกแขนเปิดช่องว่างตรงกลาง ให้กว้างพอสำหรับเด็กอ้วนตัวกลม มุดเข้ามานอนซุกระหว่างแผงอกของผมและคุณคาวิน ลูก้า หายหรือยังครับ ไหนขอพี่ดูหน่อยสิ ผมแนบแก้มแตะลงไปสัมผัสได้ถึงอุณหภูมิอุ่นๆของเจ้าตัวเล็ก ลูก้าหายแล้ว หายแล้วจริงหรือเปล่า รุดลูก้าไม่อยากใส่อันนี้ มือน้อยๆอยากขอให้ผมถอดสายน้ำเกลือให้ แต่ใส่อันนี้ทำให้ลูก้าหายป่วยนะ ลูก้าไม่ชอบ ทำไมล่ะ เท่ดีออกเหมือนซูเปอร์แมนเลย คุณคาวินที่เพิ่งตื่น ขยับลุกขึ้นมา แล้วจับมือที่มีผ้าก๊อซพันทบๆขึ้นไปดู ซูเปอร์แมนเหรอฮะ ใช่ นี่ไงซูเปอร์แมนปล่อยพลัง คุณคาวิน เรามาสู้กันดีไหมฮะ นายน่ะเหรอจะมาสู้ฉัน นายเคยแพ้ฉันมาแล้วนะ แต่ครั้งเนี้ยลูก้าไม่แพ้หรอก มาสู้กัน มาสู้กัน ได้อยู่แล้ว ฉันไม่กลัวนายหรอก นี่เป็นครั้งที่สองที่ผมเห็นคุณคาวินทำตัวเหมือนเด็ก หลังจากครั้งก่อนเล่นเป่าฟองสบู่แข่งกับลูก้า วันนี้พ่อมาเฟียหน้าขรึมยังเล่นปล่อยพลังใส่กัน จนผมเวียนหัวไปหมด เพราะต้องคอยหลบพลังของซูเปอร์แมนสองคน บางครั้งต้องแกล้งทำเป็นล้มกลิ้งร้องโอดโอยเหมือนเจ็บปวดกับพลังที่มองไม่เห็น <laughs> นายแพ้ฉันอีกแล้ว เสียงห้าวหัวเราะดังเหมือนดีใจมากที่สามารถเอาชนะเด็ก2 ขวบที่กำลังป่วยอยู่ได้ ลูก้าแพ้อีกแล้วเหรอ ใช่ นายแพ้ฉันเป็นครั้งที่สองแล้ว ทำไมลูก้าแพ้ทุกทีเลย สงสัยลูก้าต้องกินนมเยอะๆแล้วล่ะ จะได้โตไวๆมาสู้กับคุณคาวินใหม่ โอเค ถ้าอย่างนั้นลูก้าให้คุณคาวินกอดก็ได้ เจ้าตัวเล็กอ้าแขนรอให้พ่อมาเฟียร่างใหญ่อุ้มขึ้นไปกอด ยิ่งกอดนาย ฉันก็ยิ่งจะมีพลังเพิ่มมากขึ้น แล้วนายจะเอาชนะฉันได้ยังไงล่ะ คุณคาวินอุ้มลูก้ามานั่งลงบนตัก ลูก้าจะไปกอดขอพลังเพิ่มจากรุธ อ้อกอดรุธแล้วจะมีพลังเพิ่มอย่างนั้นเหรอ ฮะ หน้ากลมพยักรับหนักแน่น ถ้าอย่างนั้นฉันก็มีพลังมากกว่านายอยู่ดี เพราะฉันกอดรุททุกวันเลย แต่รุทรักลูก้ามากกว่า ลูก้าต้องได้พลังมากกว่า ใช่ไหม พี่รักลูก้ามากกว่าคุณคาวินใช่หรือเปล่า มากกว่าอยู่แล้ว พี่รักลูก้ามากที่สุดในโลกเลย คุณคาวินน่ะ เอาชนะลูก้าไม่ได้หรอก เพราะถึงเขาจะกอดพี่ พี่ก็ไม่เคยให้พลังพิเศษเขา พี่เก็บพลังพิเศษไว้ให้ลูก้าคนเดียว จริงนะ เออ จริงสิ ผมหันไปยักคิ้วให้คนที่อยากเอาชนะแม้แต่เด็ก2 ขวบ แล้วกอดหอมน้องชายเป็นการให้กำลังใจ ลูก้ากับผมนอนอยู่ในโรงพยาบาลนานถึง3 วัน ระหว่างนั้นแน่นอนว่าคุณคาวินยังไปทำงาน แล้วหอบเอาความหงุดหงิดรำคาญใจ กลับมาให้ผมบำบัดอารมณ์ให้ทุกวัน แม้จะต้องโยกย้ายสถานที่ไปเรื่อยๆ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศก็ตามที เจ้าสิงโตตัวใหญ่กระโจนออกมาต้อนรับการกลับบ้านของเรา เช่นเคย ลูก้าดูยังไม่ค่อยชิน แต่ก็ไม่ถึงกับกระโดดปีนขึ้นมาเกาะขาผมอย่างเคย A B C D E F G ผมนั่งร้องเพลงท่องตัวอักษรภาษาอังกฤษให้ลูก้าและเจ้าเอราที่นอนหมอบฟังอยู่ใกล้ๆ บนโต๊ะมีสมุดภาพระบายสีเก่าๆ ที่ผมไปค้นมาจากห้องใต้ดิน พร้อมหนังสือนิทานอ่านสำหรับเด็กหลายเล่ม ทำอะไรกัน เจ้าของบ้านหน้าบึ้งเดินเข้ามาหยุดยืนมอง กำลังสอนให้ลูก้าระบายสี จริงสิครับ ของเล่นเด็กในห้องใต้ดิน ผมเอามันออกมาให้ลูก้าเล่นได้หรือเปล่าครับ ผมได้รับอนุญาตให้นำเสื้อผ้าเด็กเก่าๆตุ๊กตาของใช้ของเล่นบางอย่างภายในห้องนั้นออกมาได้ แต่เท่าที่ผมสังเกต ยังมีลังไม้ ลังกระดาษ ลังพลาสติกอีกหลายกล่องที่ผมยังไม่ได้เปิดออกดู ของในห้องนั้นถ้านายชอบอะไรก็หยิบออกมาให้ลูก้าเล่นได้ มันไม่ได้ใช้งานนานแล้ว เก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์ ของเล่นพวกนี้เป็นของใครเหรอครับ ผมหยิบเอาโมเดลรูปจระเข้ไดโนเสาร์รวมถึงสัตว์ต่างๆอีก 3-4 ตัวที่หยิบมาจากลังใหญ่ชูให้คุณคาวินดู เท่าที่เห็นของเล่นพวกนี้ ราคาไม่ใช่ถูกๆ ดูจากลักษณะการลงสี วัสดุมันน่าจะเป็นของเก่าที่ถูกเก็บรักษาเอาไว้อย่างดี ของฉัน ฮะ ของคุณเหรอ ของเล่นหนังสือนิทานกับตุ๊กตาพวกนี้เหรอครับ ของคุณไม่น่าเชื่อเลย ทำไม เป็นของฉันแล้วมันทำไม นี่คุณเล่นตุ๊กตาพวกนี้ด้วยเหรอครับ ผมหยิบตุ๊กตาตัวเล็กขึ้นมา แล้วพยายามนึกภาพพ่อมาเฟียขี้หงุดหงิดคนนี้เล่นตุ๊กตา แต่นึกยังไงมันก็นึกไม่ออกจริงๆ ครั้งหนึ่งฉันก็เคยเป็นเด็ก แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักอารมณ์ดี แถมยังฉลาดมากด้วย มาเฟียขี้อวดยักคิ้วให้ผม เป็นเด็กน่ารักเหรอ ตอนเด็กๆน่ารักแล้วทำไมโตมาเป็นอย่างนี้ล่ะ นายหมายความว่ายังไง ก็โตมากลายเป็นคนขี้หงุดหงิดตลอดเวลาอย่างนี้ไงครับ ฉันหงุดหงิดเพราะมีคนทำให้ฉันหงุดหงิด ซึ่งคนคนนั้นก็คือนาย นิ้วชี้พุ่งมาตรงหน้า ตาเขียวมองขวางบอกอารมณ์ความไม่พอใจในคำถากถางของผมชัดเจน เอาละผมไม่ว่าคุณแล้วก็ได้ถ้าของเล่นพวกนี้เป็นของคุณอย่างนั้นผมขอเอามาให้ลูก้าเล่นบ้างนะครับ ตามใจ ทำไมวันนี้ถึงขึ้นไปช้ารู้หรือเปล่าว่าฉันรอนายนานมากเลยนะ เจ้านายขี้เหวี่ยงของผมเปิดประตูพรวดเข้ามาในห้องขณะที่ผมกำลังนอนเปิดหนังสืออ่านนิทานเรื่องจระเข้กับสิงโตให้ลูก้าฟัง หางตาหันไปมองนาฬิกาตั้งโต๊ะใกล้ๆเห็นว่ามันเพิ่งเลยเวลานัดหมายไปเพียง10 นาทีเท่านั้น นับวันคุณคาวินนอกจากขี้หงุดหงิดแล้วยังเอาแต่ใจมากขึ้นทุกที ผมอ่านนิทานให้ลูก้าฟังอยู่ครับวันนี้ลงไปห้องใต้ดินได้หนังสือนิทานสนุกๆมาหลายเล่มลูก้าชอบฟังนิทานมากเลยก็เลยยังไม่ยอมนอน ถ้ามีของเล่นใหม่แล้วทำให้นายบกพร่องในหน้าที่แบบนี้ต่อไป ฉันจะสั่งให้คนล็อกกุญแจห้องเก็บของซะ นี่คุณหงุดหงิดอะไรขนาดนั้นล่ะครับเดี๋ยวนี้ชักจะขี้โมโหมากเกินไปแล้วนะหัดมีเหตุผลบ้างสิถ้าอารมณ์ไม่ดีลองหาอะไรกินหน่อยดีไหมครับเผื่ออารมณ์จะดีขึ้น ลูก้าจะไม่มีของเล่นแล้วหรอ ปากเล็กๆของเด็กน้อยเบะคว่ำลงทันทีเมื่อได้ยินคำขู่ มีสิพี่ไม่ยอมให้คุณคาวินมาเอาของเล่นไปจากลูก้าหรอก เอ้ยนี่นาย ถ้ารอแค่10 นาที15 นาทีมันทรมานนักแล้วก็อย่างนั้นก็ขึ้นมานอนฟังนิทานพร้อมลูก้าสิครับ เผื่อมันจะทำให้คุณอารมณ์ดีขึ้นมาบ้าง ผมยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนโวยวายเพราะเวลานี้ยังถือว่าผมยังมีหน้าที่พี่ชายต้องทำ ตามที่เคยตกลงกันไว้คือพาลูก้าเข้านอนเรียบร้อยเมื่อไหร่ผมจึงจะไปบำบัดความใคร่ให้เจ้าของบ้าน ฮึ พ่อมาเฟียอารมณ์แปรปรวนทำท่าฮึดฮัดคลานขึ้นเตียงมานอนอยู่ข้างผม ลูก้าที่ยังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจแหงนคอขึ้นมามองท่อนขาท่อนแขนของคุณคาวินที่เหมือนอยากจะกอดอยากจะก่ายอยากจะเกยยึดผมไปเป็นของตัวเอง คุณคาวินก็อยากฟังนิทานเหมือนกันเหรอฮะ เด็กน้อยวัย2 ขวบผยกหัวขึ้นมาจากหมอนรูปจระเข้ นี่มันหนังสือนิทานของฉัน ฉันเคยฟังเคยอ่านมาเป็นพันๆรอบแล้ว ขี้โม้อะเปล่า แก้มป่องของลูก้าเบะปากมันไม่เชื่อผู้ใหญ่ขี้โม เฮ้ยฉันไม่ใช่คนขี้โมนะ ถ้าอย่างนั้นคุณคาวินเล่าสิลูก้าจะฟัง ขาสั้นๆตวัดข้ามอกของผมมาจากนั้นก้นอวบอ้วนขยับยุกยิกหย่อนแทรกลงมาตรงกลางระหว่างผมกับคุณคาวินแล้วดึงหนังสือนิทานเล่มหนาไปกางไว้ นายจะข้ามมานั่งทำไมตรงนี้กลับไปนอนที่ตัวเองสิ แต่นี่ห้องนอนของลูก้า ห้องนอนของนายแต่ว่ามันเป็นบ้านของฉัน เอาละถ้าคุณบอกว่าคุณเคยอ่านนิทานเล่มนี้มาก่อนถ้าอย่างนั้นก็เล่ามาสิครับผมจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเมื่อยปากอ่านผมจะได้เก็บปากเก็บแรงเอาไว้ทำอย่างอื่น ผมหันไปยักคิ้วยั่วคนที่นอนอีกข้างเพราะตอนนี้ตรงกลางมีเจ้าจิ๋วจอมป่วนมานั่งกั้นซะแล้วเฮ้ยได้ รุดลันคืนนี้นายเจอศึกหนักแน่เตรียมรับแรงกระแทกได้เลย หนังสือนิทานสำหรับเด็กเล่มนี้อันที่จริงมันมีอยู่เพียงไม่กี่หน้าเท่านั้นหากแต่คุณคาวินต้องใช้เวลานานเกือบ30นาทีกว่าจะเล่าจบ เพราะเมื่อเล่าไปได้แค่ 2-3 ประโยคจะมีนิ้วเล็กจิ้มลงไปตามภาพต่างๆแล้วหันมาร้องถามสิ่งที่สงสัยกว่าผมและคุณคาวินจะช่วยกันอธิบายให้เด็ก2 ขวบเข้าใจได้ก็กินเวลานาน หลับได้สักทีนะ ผมอุ้มน้องนอนลงไปบนหมอนให้อยู่ในท่าสบายพับเก็บหนังสือนิทานวางหมอนข้างตุ๊กตาจระเข้หางขาดตัวโปรดไว้ใกล้ๆแล้วจึงหันไปหรี่ไฟหัวเตียงลง นี่คุณคาวิน ผมหันไปดุคนที่พุ่งเข้ามากอด ได้เวลาทำหน้าที่ของนายแล้ว ไม่เอาบนเตียงเดี๋ยวลูก้าตื่น ถ้าอย่างนั้นเอาตรงนี้ ผมถูกผลักและกดลงมานอนในข้อกั้นลักษณะครึ่งหนึ่งเป็นเหมือนบ้านบอลมีอุโมงค์เด็กสไลเดอร์เชือกตะข่ายสำหรับให้ลูก้าได้ปีนป่ายออกกำลังกายด้านล่างเป็นเบาะหนาเกือบ5 นิ้วกันแรงกระแทกภายในนั้นเต็มไปด้วยตุ๊กตาและของเล่นเด็ก รุดลันทำไมนายถึงชอบทำให้ฉันหงุดหงิดนักนะ ผมเปล่าสักหน่อย โทษฐานที่ทำให้ฉันต้องรอนานโทษฐานที่ทำให้ฉันเดินลงมาชั้นที่2ทำให้ฉันต้องหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดี แถมยังต้องมานั่งอ่านนิทานไร้สาระจนเสียงแหบเสียงแห้งนายรู้หรือเปล่าว่าคืนนี้นายกำลังทำให้ฉันเป็นบ้า รู้ครับเห็นแก่ที่คุณอุตส่าห์ให้ของเล่นพวกนี้กับลูก้าแล้วยังเล่านิทานสนุกๆกล่อมลูก้าให้นอนเอาเป็นว่าคืนนี้ผมจะตอบแทนคุณจนไม่มีแรงเดินกลับชั้น3เลยดีหรือเปล่า อุปกรณ์ของเล่นเสริมพัฒนาการตามวัยของเด็ก2 ขวบถูกผมนำมาประยุกต์ใช้ในการปลดปล่อยอารมณ์ของคนขี้หงุดหงิดขี้เบื่อเปลี่ยนมุมเปลี่ยนท่าเปลี่ยนอุปกรณ์ทั้งห้อยโหนทรงตัวนอกจากเสริมพัฒนาการลูก้าให้ดีขึ้น มันยังเสริมเพิ่มพัฒนาการทางอารมณ์ทำให้คนอายุ30อย่างคุณคาวินด้วย มองนายจากมุมนี้มันทำให้ฉันอารมณ์ดีขึ้นเยอะเลย แค่มองก็อารมณ์ดีแล้วเหรอครับ ฉันบอกว่าอารมณ์ดีขึ้น แต่ถ้าจะให้หายหงุดหงิดฉันต้องออกแรงกระแทกลงไปหนักๆเพื่อปลดปล่อยอารมณ์หงุดหงิด หงุดเงี่ยนอย่างคุณไม่ได้หงุดหงิดแต่หงุดเงอ สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจอีกขั้นด้วยนะครับขอบคุณครับ yeah.
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio